สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราอยู่กันที่แฮงก้าคาเฟ่ค่ะ เป็นคาเฟ่น้ำตก ซึ่งอยู่ใจกลางเมืองนครปฐมเลยค่ะ พิกัดก็หาไม่ยากนะคะ อยู่หลังมอราชภัฏนครปฐมนี่เอง ไฮไลท์ของที่นี่ก็คือน้ำตกและสระน้ำขนาดใหญ่ และเขาตกแต่งร้านด้วยเครื่องบินด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปชมกันค่ะ ว่าแล้วก็ตามกันไปเลยค่ะ นี่คือบริเวณด้านหน้าของร้านค่ะ เขานำเครื่องบินมาตกแต่ง เพื่อให้เป็นจุดเด่นตรงด้านหน้าก่อนเข้าร้านค่ะ และยังเป็นเครื่องบินของจริงด้วยนะคะ เพียงแต่เป็นเครื่องบินเก่าที่เขาปลดระวางแล้วเท่านั้นเอง ที่นี่จำหน่ายอาหารและเครื่องดื่มค่ะ เมนูของที่นี่จะเป็นประเภทสเต็ก สปาเกตตี้ อาหารจานเดียว ของทานเล่น เบเกอรี่และไอศครีมค่ะ นี่คือสระน้ำของที่นี่ค่ะ ใหญ่มาก น้ำเป็นสีฟ้าด้วย สวยมากเลยค่ะ เราจะไปชมน้ำตกกันก่อนนะคะ เป็นน้ำตกที่เขาทำจำลองมาจากน้ำตกเอราวัณของเมืองกาญจนบุรีค่ะ ว้าว สวยมากเลยค่ะ ดูไม่ออกเลยนะคะว่าเป็นน้ำตกจำลอง สวยเหมือนน้ำตกเอราวัณจริงๆค่ะ ก็เลยเป็นที่มาของคำบอกกล่าวที่ว่าน้ำตกกลางเมืองนั่นเองค่ะ มองจากมุมนี้จะเห็นวิวฝั่งตรงข้ามค่ะ เป็นอาคารที่อยู่ด้านหลังของร้าน และยังมีพื้นที่อีกโซนหนึ่งของร้านด้วย เดี๋ยวเราจะไปชมกันค่ะ เขาจะมีโซนที่เราสามารถนั่งได้รอบสระ และยังมีโซนห้องแอร์ไว้บริการเราอีกด้วยค่ะ ยิ่งเดินชมก็ยิ่งสวย ที่นี่มีลมพัดโกรกตลอดเวลา บรรยากาศดีมากๆ น่านั่งพักผ่อนแบบชิลๆยาวๆกันเลยทีเดียวค่ะ และนี่คือโซนที่นั่งติดกับสระน้ำ เป็นแนวยาวเลยค่ะ และมีห้องแอร์อยู่ด้านหลัง ซึ่งเป็นกระจก ก็สามารถมองเห็นวิวสระน้ำได้เช่นกันค่ะ เขายังมีโซนที่เป็นแพขนาดใหญ่ไว้บริการ เราสามารถที่จะเลือกนั่งบนแพนี้ได้ค่ะ ร้านนี้เขาจัดแบบแนวธรรมชาติ ซึ่งผสมผสานแบบสมัยใหม่ได้อย่างลงตัวมากๆเลยค่ะ เราจะไปเดินชมโดยรอบอีกโซนหนึ่งกันค่ะ ซึ่งอยู่หลังน้ำตกนั่นเอง ไปกันเลย และนี่คือโซนที่อยู่หลังน้ำตกค่ะ เขาจัดเป็นแนวธรรมชาติในสวน อากาศดีเย็นสบายมากๆเลยค่ะ นี่คือโซนแพค่ะ เป็นโซนที่สวยและน่านั่งมาก จริงๆแล้วที่นี่สวยทุกโซนนะคะ ไม่น่าเชื่อนะคะ ว่าจะมีสถานที่สวยๆอย่างนี้อยู่กลางเมือง เขาทำได้สวยมากๆเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะแฮงก้าคาเฟ่ หวังว่าคงสวยถูกใจทุกคนนะคะ ใครที่แวะมาเที่ยวจังหวัดนครปฐม ขอแนะนำให้แวะมาเที่ยวที่นี่ด้วยนะคะ รับรองว่าต้องชอบแน่ๆค่ะ สำหรับวันนี้จบทริปแค่นี้ก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในทริปหน้า ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์และกดติดตาม เพื่อจะได้ไม่พลาดทริปถัดไปกันค่ะ ขอบคุณมากค่ะ